ส่วนนี่ก็กดดันและตื่นเต้นไม่แพ้กันสำหรับการเรียนในวิชากายวิภาคศาสตร์ที่นักศึกษาทันตจุฬาชั้นปีที่สองทุกคนต้องเจอกับอาจารย์ใหญ่ซึ่งพวกพี่ๆเขาจะต้องเรียนในห้องแห่งนี้เลยล่ะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลิฟต์
ค้างบ่อยอันนี้ค้างบ่อย
พี่ดาวเต้พ่นปากเลยครับ ขอบคุณมากแล้วให้ล้างมือ โอ้เป็นลิฟต์แนวลึกด้วย
ทำไม ทำไมมันทรงนี้รู้ป่ะ
เออรู้ไหมว่าทำไมยาว
เอาไว้เอาไว้เข็น
อธิบายมากครับเดี๋ยวผวาครับ
ๆไว้เข็นอาจารย์ใหญ่
ก็แสดงว่าเวลาเข็นก็จะอยู่ตรง
ก็จะอยู่
ก็จะ
ก็เว้นที่ไว้
ตื่นเต้นกันไหมครับ
อยู่ตรงที่น้องยืนอ่ะ
ตื่นเต้นกันไหมครับ ตื่นเต้นกันไหม
ลิฟต์ใหญ่มากแต่จะจุคนได้ไม่เยอะ
อุ้ยรู้รู้ใช่ไหมว่าคณะเราต้องเรียนอาจารย์ใหญ่
รู้ครับ
อนาโตมีนี่ครึ่งบนป่ะครับ
เรียน
ว่าครึ่งล่างด้วย
ขานิด
ก็ตอนนี้เรามาอยู่หน้าภาคกายวิภาคศาสตร์นะคะ ก็คือเป็นห้องเรียนที่ใช้เรียน Gross Anatomy หรือว่า
ค่ะอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่
ก็จะเห็นเดี๋ยวเข้าไปข้างในจะเห็นเป็นเตียงเตียงก็คือแต่ละเตียงจะมีอาจารย์ใหญ่ เข้าไปดูกันเลย
ควรจะไหว้ก่อนเข้าไหม
การมาตะลุยคณะในฝันครั้งนี้กัปตันโบ๊ท and the gang โชคดีมากๆเพราะพี่น้ำและพี่ทิพย์ได้พาไปรู้จักคุณลุงท่านหนึ่งซึ่งดูแลห้องกายวิภาคแห่งนี้มานานกว่า สี่สิบ ปีคุณลุงเขาเป็นใครกันนะ
ชื่อลุงบอล
ค่ะคุณลุงทำงานมากี่ปีแล้วคะ
ก็อีกสามปีลุงก็ปลดแล้ว
อีกสามปี
คือลุงอยู่มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้อยู่มาตั้งแต่ยี่ยี่เจ็ดที่แปดอ่ะ
มันก็สามสามสิบกว่าปีแล้วเนาะคุณลุงก็คือดูแลห้องนี้ตลอดเลย
คุณลุงครับ
ลุงอยากดูไหมลองดูอยากดูได้ลุงเปิดให้
อาจจะกองฟาง
จริงแล้วนะลูกจริงนะ วันนั้นไอ้ เมื่อวันพฤหัสเนี่ยเราเรียนไปวันนั้นขอไปแล้ว ไปแล้วขอ
ไม่สามารถคือเราจะต้องเอาสมองกับไขสันหลังแล้วก็เก็บไว้ให้น้องมีของที่ต่อไปเรียนเพราะว่าของของเราที่เรียนอยู่เราก็เอาจากของที่เหมือนกันต้องดองไว้ก่อน
อาจารย์ใหญ่นอนคว่ำ
ก็ถึงบอกว่า ต้องแบบว่ามีผู้ชายให้ติดตัว
ตอนเรียนในสมัยน้องจะเริ่มแบบโรคจิตอย่างเงี้ยเวลาปวดตรงไหนก็จะเริ่มเห็นกล้ามเนื้อ
เวลาปวดตัวฉันปวดทับพิเซีย
เออพูดกันแล้วก็จะเนิร์ดเวอร์อะไรอย่างงี้
คนอื่นก็แบบ
เมื่อเสร็จจากห้องกายวิภาคกันแล้ว พี่น้ำและพี่ทิพย์ก็รีบพานายโบ๊ท and the gang ไปตะลุยต่อที่คลินิกของคณะทันตแพทยศาสตร์ทันที โดยสถานที่แห่งนี้เป็นที่ฝึกถอนฟันอุดฟันแบบจริงๆไม่มี stand-in ของนิสิตทันตจุฬาชั้นปีที่สี่และห้าทุกคนนั่นเอง
พอคนไข้ขึ้นมาคนไข้ก็มานั่งรอหมอก็จะออกมาเรียกเรียกเสร็จก็พาเข้าไปที่ ก็ไปคลินิก ผิดพลาดมันก็มีอยู่แล้วล่ะ
<laughs>
แล้วแต่คนไข้ถ้าคนไข้เข้าใจ
ใครกรีด
เต็มใจมาเป็นแบบ
บางคนนะคือคนไข้ที่เข้าใจเราก็มีหรือส่วนมากจะเข้าใจเราแต่คนไข้ที่ไม่เข้าใจเราก็มีอย่างนั้นก็ก็ลำบากนิดนึง
ทำยังไงอะคะ
ก็คือเราก็ไม่ได้แบบผิดพลาดที่อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ไงอืมถ้าผิดพลาดแบบแก้ไขไม่ได้ก็มีบ้างก็คือเราต้องเรียกว่าอะไรอะเวลาเราจะทำอะไรอะเราก็ต้องเอ่อบอกคนไข้ก่อนว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคือเราเองก็ต้องทำด้วยความเอ่ออะไรที่แบบอยู่ใน basic พื้นฐานไม่ใช่ว่าเขาให้ใช้อันเนี้ยเราไปใช้อันนู้นแล้วมันก็ผิดพลาด
แล้วถ้าถ้าสมมุติว่าพอมาเช็คเสร็จเอ้านิสิตคนนี้ทำผิดก็ต้องรื้อใหม่อืม
ใช่อย่างอุดฟันจะโดนรื้อบ่อย
อืม อืม อืม
อ่าอุดฟันก็คือมันก็มีเหมือนฟันกับสีอมัลกัมใช่ไหม
อืม อืม
ไอ้พวกฟันที่แบบมันติดกันอะเวลาอุดด้านข้างเนี้ยมันจะแบบพวก loose contact ก็คือมันห่างกันเกินไป
อืม
ฟันมันจะต้องแบบ เอาเอาไหมขัดฟันลงแล้วแบบมีเสียงป๊อกก็คืออ่าติดกันพอดีถ้าไม่ติดกันก็คือมันจะเกิดปัญหากับคนไข้เศษอาหารติดเป็นโรคปริทันเหงือกบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีโรคอื่นตามมาเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มาเช็คไม่ผ่านก็รื้อเดี๋ยวนั้นเลย อืมอย่างเราทำมาสามชั่วโมงสวยงามแล้วแบบ
อืม
ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ต้องรื้อรื้อแล้วก็อุดชั่วคราวกลับไป
อันนี้มีมีการกำหนดไหมว่านิสิตมาเนี่ยต้องต้องผ่านคนไข้สามครั้งนะถึงจะอะไรเงี้ยครับหรือว่าหรือว่าว่างก็มาหรือ
ก็คือในตัวคลินิกเนี้ยเขาจะมีตารางมาเลย
ครับ อืม
ว่าใครขึ้นอะไรวันไหน
โอ้โหกำหนดมาให้เราเลยอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ ก็คือใช่เป็นเฉพาะคนไปเลยก็คือจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆแต่ละกลุ่มขึ้นอะไรวันไหนบ้าง
ครับ อืม อืม
แล้วเราก็ต้องไปจัดการชีวิตเราเอาเองคือเราก็จะมี
อืม
แผนกที่เขาแบบมีคิวคนไข้เราต้องไปรับคิวแล้วก็โทรติดต่อคนไข้เองทุกอย่างนัดคนไข้นัดวันเบิกแฟ้มเบิกของ
อืม อืม โอ้โห โทรเองอะไรเองอืม
ใช่ นัดแฟ้มเอ้ยเบิกแฟ้มเบิกของอะไรทุกอย่างเองแล้วก็พอ
ครับ
มาถึงวันเนี้ยคือเวลาขึ้นคือเวลาเราเรียนเลคเชอร์มีแค่ factor เดียว factor เรา
อืม
เราเรียนอย่างเดียวพอเราขึ้นคลินิกกลายเป็นสาม
อืม
factor factor เราเรามีความรู้หรือเปล่า
อืม
factor คนไข้คนไข้มาหรือเปล่า
อืม อืม
factor อาจารย์อาจารย์เขาดุไหมอาจารย์เขาผ่านง่ายไหม
อืม
เออ ถ้าเรามีความรู้คนไข้ก็มาแต่อาจารย์โหดมากเราก็ไม่ผ่านถ้าเรามีความรู้อาจารย์ดีดีคนไข้ไม่มาเฮ้ยผิดความไม่หวัง
อืมนั่นแหละ factor สามอันเนี้ย
เออ เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามันไม่พร้อมเจอกันเป๊ะสามอันงานเราก็ไม่เสร็จ
อืมนัดคนไข้มาแล้วอาจารย์ดีแล้วเราไม่มีความรู้ก็จบไล่คนไข้กลับบ้านเลย
อืม
คนไข้กลับบ้านเลยหมอไม่มีความรู้ทำไม่ได้นะเรื่องเล่าต่อๆกันมาอย่าง
อ้าว ครับ
เอ่อรุ่นพี่บางคนเนี้ยเขาทำทำคนไข้แล้วแบบเหมือนเขาทำแบบพลาดไปนิดเดียวหรือว่าอาจารย์บางท่านเขาเขาแบบเป็นรุ่นเก่าอย่างเงี้ยเขาจะแบบเป็น concept อีก concept หนึ่งแล้วแบบพี่เขาตอบไปแล้วมันไม่ใช่แล้วแบบอาจารย์ก็ว่ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็แบบนั่งร้องไห้นั่งซึมกลายเป็นคนไข้มานั่งปลอบไม่เป็นไรนะหมอ
อืม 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 อืม
อืมคือคนไข้เขาจะน่ารักมาก
อืม
คนไข้เขาจะแบบไม่เป็นไรนะหมอ ก็แบบเหมือนคนไข้บางคนเนี้ยก็แบบเอาของติดไม้ติดมือมาให้หมอเพราะรู้ว่าตอนกลางวันหมอไม่ได้กินข้าวเพราะว่ามันต้องแบบมันต้องวิ่งจริงๆเราต้องมาเตรียมของแบบว่าคือเวลาเราทำเนี้ยเราทำคนเดียวนั่งคนเดียวดูดน้ำลายก็ดูดเองกอก็กอเองเออใช่มันไม่มีผู้ช่วยแล้วแบบ
ดูคลินิกไปสักพักท้องเริ่มร้องเอาซะแล้วก็ได้เวลาที่เราจะไปทานข้าวกันแล้วโดยโรงอาหารของคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาก็อยู่ไม่ไกลจากคลินิกมากนักโรงอาหารแห่งนี้แปลกกว่าที่อื่นมากๆตรงที่ว่าคนที่มาทานอาหารจะทานเร็วเคี้ยวเร็วและกลืนเร็วมากๆไม่เชื่อไปดูกันเลยครับ สาเหตุที่ต้องทานเร็วแบบนี้พี่น้ำกับพี่ทิพย์แอบกระซิบบอกมาว่าเป็นเพราะที่นี่คนเยอะมากๆและนิสิตแต่ละคนต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดเพื่อไปเตรียมอุปกรณ์เรียนในวิชาต่อไปนั่นเอง เข้าสู่ภาคบ่ายหลังจากที่ท้องเริ่มอิ่มหนังตาก็เริ่มหย่อนพี่น้ำและพี่ทิพย์ก็เลยจัดหนักรีบพานายโบ๊ท and the gang ไปเปิดหูเปิดตาที่ห้องแลบทำฟันของพี่ๆนิสิตกันซะเลยในห้องนั้นมีอะไรบ้างนะรีบพาไปดูหน่อยเร็ว
ตอนนี้ก็เรามาอยู่หน้าแลบนะคะปฏิบัติการเรียกง่ายๆว่าแลบอุดฟันอ่า
อืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าน้องๆจะต้องเรียนอุดฟันนะคะยังไงทำยังไงอันนี้จะทำกับโมเดลก็คือของปลอมก่อน
อ่า ก็จะมีหุ่นเหมือนคนอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
เป็นหัวหัวเล็กๆจะมีการตื่นเต้นเล็กน้อย
ในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเราใครกันหนอ